รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม กรุณาใช้สมองไตร่ตรองในการรับชม ให้เสียงภาษาไทยโดย อีคือ อีไต อีอี หากผู้ใด ก๊อปปี้หรือดัดแปลง ขอให้พ่อมึงตาย สิบสาม เมืองสยอง อาถรรพ์ เฮี้ยน ระดับโลก ตอบคำถาม ผีมีจริง หรือไม่ คำถามคาใจตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้คือ ผีมีจริงหรือไม่ บางคนก็บอกว่าเคยเจอ บางคนพยายามยังไงก็ไม่เจอ สถานที่ต่างๆ ที่ร่ำลือกันว่าขึ้นชื่อเรื่องผีดุนั้น มีจริงๆ หรือเปล่า ตามมาพิสูจน์กันได้ใน เมืองอาถรรพ์ที่ผีดุที่สุดขึ้นชื่อไปทั่วโลก ลองมาดูกันว่า แต่ละที่นั้นมีความเป็นมาที่น่าขนหัวลุกขนาดไหน สิบสาม นครบันดุง ประเทศอินโดนีเซีย ปัจจุบันที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่อีกแห่งของประเทศอินโดนีเซีย ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า ห้าร้อยยี่สิบห้า ปี แต่อีกมุมหนึ่งด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานนั้นเองทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าตำนานสยองขวัญมากมาย และที่สุดเฮี้ยนที่สุดก็คือ สวนป่าอนุรักษ์จูอันดา ที่เคยถูกทหารญี่ปุ่นใช้เป็นที่ทรมานนักโทษ และเฉลยศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองว่ากันว่าเคยมีคนพบเห็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตยังวนเวียนหลอกหลอนนักท่องเที่ยวอยู่เสมอจนถึงทุกวันนี้ สิบสอง เมืองซาวานนา รัฐจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ดูผิวเผินก็น่าขนลุกแล้วสำหรับที่นี่ เพราะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสุสานป่าช้าจำนวนมาก อีกทั้งยังมีคฤหาสน์และบ้านเก่าๆ มากมาย สถานที่ที่กล่าวขานกันว่ามีผีสิงอยู่ก็คือ บ้านสามชั้นซึ่งสร้างในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เคยเป็นที่พักของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งแต่ถูกซื้อไปเพื่อสร้างต่อเติมใหม่ให้เป็นแมนชั่น แต่ระหว่างการก่อสร้างนั้นเอง เกิดอุบัติเหตุหลังคาบ้านถล่มทับคนงานเสียชีวิต และนี่คือที่มาของความหลอน เพราะผู้คนมักได้ยินเสียงคนเดิน และเสียงประหลาดอยู่เสมอ อีกทั้งยังเห็นชิ้นส่วนในตัวบ้านลอยผ่านหน้าไปยังอีกจุดหนึ่ง หรือบางทีก็จะเห็นชายชุดสูทสีดำยืนจ้องมองมาก่อนที่จะหายไป สิบเอ็ด นิวมะนิลา เมืองเกซอน ประเทศฟิลิปปินส์ พื้นที่บริเวณ บาเรตได นิวมะนิลา เมืองเกซอน ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เรียกได้ว่าพื้นที่ต้องสาปเลยทีเดียว เพราะที่นี้เต็มไปด้วยเรื่องผีมากมาย เช่น ต้นไทรคำสาป บ้านผีสิง สร้างตั้งแต่ยุคสเปน หนึ่งพันแปดร้อย และที่น่ากลัวที่สุดคือผีที่ปรากฏที่กลางถนน และสร้างความหายนะแก่ผู้คน นั่นก็คือหญิงในชุดขาวที่เล่ากันว่าเธอถูกข่มขืน และฆ่าโดยทหารญี่ปุ่นในสงครามโลก โดยเธอมักปรากฏตัวในรูปของผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ผมดำยาวไร้หน้า และยืนเลือดท่วมอยู่กลางถนนตอนกลางคืน จนมีคำแนะนำว่าให้ผู้ขับขี่หลีกเลี่ยงถนนในเวลากลางคืนโดยเฉพาะหากขับรถมาคนเดียว หากจำเป็นก็อย่ามองด้านหลังที่กระจก ไม่เช่นนั้นผีจะขึ้นรถในสภาพเลือดท่วม และสร้างหายนะกับผู้ขับขี่ สิบ โรงพยาบาลทหาร เมืองพอทสดัม ประเทศเยอรมนี โรงพยาบาลสยองที่ในอดีต อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เคยถูกนำตัวมารักษาที่นี่หลังจากโดนยิงในสงคราม ซอมเมอร์ ปัจจุบันกลายเป็นโรงพยาบาลที่ถูกปล่อยให้รกร้าง ไร้ซึ่งการดูแลจากที่เคยดูแลรักษาผู้ป่วยกลับกลายมาเป็นที่สร้างความหลอน และยังคงกล่าวขานถึงความน่ากลัว เสียงหวีดร้องที่ดังก้องออกมาจากโรงพยาบาลแห่งนี้ เก้า เมืองเกตตีดเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นที่รู้จักในแง่ของแหล่งท่องเที่ยวที่คงความสยองเมื่อนึกถึง เนื่องจากปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นั้น ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของสงครามกลางเมืองอเมริกา โดยเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายสหรัฐอเมริกา นำโดยนายพลจอร์จ กอร์ดอน มีกับฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกา นำโดยนายพลโรเบิร์ต เอ็ดเวิร์ด ลี การปะทะกันกินเวลาทั้งสิ้นสามวัน ยุทธการดังกล่าวนับว่าเป็นสมรภูมิที่นองเลือดมากแห่งหนึ่งในสงครามกลางเมืองอเมริกา โดยมียอดผู้เสียชีวิตเกือบ หนึ่งหมื่น คนและบาดเจ็บอีกเกือบ สามหมื่น คน ทุกวันนี้ยังมีเรื่องน่าขนลุก ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้าง สวนสาธารณะ หลายคนเคยได้ยินเสียงผีทหารที่ตายในสนามรบร้องครางด้วยความโหยหวน แปด เมืองคราโค ประเทศอิตาลี เมืองร้างที่ถูกล้อมด้วยกำแพงในยุคกลางของเมืองคราโคที่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูง สี่ร้อย ฟุต เป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าต้องคำสาปด้วยภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งที่ทำให้ผลิตผลทางการเกษตรไม่ดี การถูกโจรปล้นบ้านเรือน และสุดท้าย การเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่หลายครั้งติดกันทำให้ผู้คนเสียชีวิตไปมากมาย และเสียหายเกินกว่าที่จะได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ ประชากรกลุ่มสุดท้ายได้อพยพออกไป เพราะเกรงกลัวแผ่นดินไหว ในที่สุดทำให้เมืองล่มสลายลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองซางจี ประเทศไต้หวัน ความอาถรรพ์ของเมืองนี้เริ่มจากดีไซน์อันแปลกประหลาดของอาคารต่างๆ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการก่อสร้างที่ฆ่าชีวิตคนงานไปหลายคนจนถึงกับต้องหยุดการก่อสร้างไปหลายครั้ง และเหตุการณ์สุดประหลาดที่มีคนอ้างว่าเห็นส่วนต่างๆของบ้านเคลื่อนไหวไปมาได้เองชวนขนลุกถึงแม้ผู้สร้างที่นี่จะพยายามสร้างหมู่บ้านนี้ให้เป็นที่พักในวันหยุด เป็นบ้านพักที่อยู่บนน้ำได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม การก่อสร้างก็ดันมีปัญหาในตอนสุดท้ายอีกจนได้ ชาวบ้านในละแวกนั้นเชื่อว่าสถานที่ตั้งแห่งนั้นมีอาถรรพ์เลยทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาอีก หก เมืองคีเวสต์ ฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา เมืองคีเวสต์ ฟลอริดา เป็นชุมชนเล็กๆ ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีตำนานเรื่องผีมากมาย เพราะเมืองนี้เคยเป็นเมืองแห่งสมรภูมิสงครามกลางเมือง เกาะโจรสลัด และอาชญากรอื่นๆ สถานที่เก็บศพและเป็นสถานที่ที่นิยมของพวกชอบเรื่องราวลึกลับมากมาย ความสยองของเมืองนี้ที่รู้จักกันดีก็คือ ตุ๊กตาผีสิง โรเบิร์ต ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้า ปี โดยเล่ากันว่ามันเป็นของขวัญของลูกโรเบิร์ต ยูจีน ออตโต เมื่อปี หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่ โดยเชื่อว่าตุ๊กตาดังกล่าวต้องมนต์คำวูดูของคนใช้ที่ไม่พอใจตระกูลนี้ โดยคนในครอบครัวโรเบิร์ตอ้างว่าระหว่างอยู่กับตุ๊กตา เขาได้ยินตุ๊กตาพูดได้ เดินได้ ชอบทำของเล่น และของใช้ในบ้านเสียหายอยู่เสมอ นอกจากนั้นยังมีความคิดที่จะฆ่าเขาด้วยจนในที่สุดตุ๊กตาดังกล่าวจึงถูกเก็บไว้ในห้องใต้หลังคา หลังจากที่ยูจินเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครอบครัวใหม่ก็มาซื้อบ้านหลังดังกล่าว และได้ยินเสียงตุ๊กตากรีดร้องและเดินเข้ามาทำร้ายลูกสาวของเขา ห้า เมือง ออราดู ซู แกน ประเทศฝรั่งเศส เมืองร้างแห่งนี้โดนทำลายโดยกองทัพของเยอรมนีในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มีชาวบ้านถูกสังหารหมู่ที่นี่อย่างโหดเหี้ยมไปถึง หกร้อยสี่สิบสอง ศพ นายทหารเยอรมันผู้หนึ่งเปิดเผยว่า เด็กๆและผู้หญิงที่ถูกต้อนเข้าไปในโบสถ์ราวกับฝูงแกะและถูกเผาทั้งเป็นส่วนผู้ชายก็ถูกทรมานด้วยการยิงที่ขาให้ตายอย่างช้าๆ ในโรงนา ปัจจุบันที่นี่ยังคงเป็นเมืองร้าง ชาวเมืองได้ย้ายไปอาศัยอยู่ในเมืองใกล้ๆ แม้จะมีการสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ แต่ที่นี่ก็ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนจนไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ดี สี่ ฮาชิมะ เกาะร้าง ประเทศญี่ปุ่น เกาะฮาชิมะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนางาซากิ เป็นเกาะกลางทะเลที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ที่นี่ถือได้ว่ามีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆ ของโลกในฐานะหนึ่งในห้าเกาะที่หลอนที่สุดในโลก เกาะแห่งนี้เป็นเหมือนกับสถานที่คุมขังนักโทษในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองกองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์แรงงานชาวจีนและเกาหลีใต้ที่เป็นจำเลยช่วงสงครามมาทำงานในเหมืองถ่านหิน ต่อมาบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างมิตซูบิชิซื้อเกาะดังกล่าว และพัฒนาเป็นเหมืองถ่านหินขนาดใหญ่ และได้ปิดลง เนื่องจากพลังงานจากถ่านหินไม่ได้เป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นอีกต่อไป และอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ปัจจุบันเกาะฮาชิมะได้กลายเป็นสถานที่รกร้างปราศสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีแม้กระทั่งต้นไม้หรือดอกไม้ขึ้นอยู่เกาะฮาชิมะเคยถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องหนึ่งในนั้นคือเรื่องแบทเทิลโรยัลในระหว่างการถ่ายทำได้พบสิ่งผิดปกติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะพบคนอื่นที่ไม่ใช่ทีมงานถูกถ่ายติดเข้ามาในฉากหรือฟิล์มเสียทั้งๆที่เพิ่งใช้งานและเหตุการณ์ที่ผวาที่สุดในกองถ่ายจนทำให้กองถ่ายต้องหยุดพักอยู่เป็นอาทิตย์ก็คือชิอากิ คูริยามานักแสดงหญิงคนหนึ่งซึ่งรับบทเป็นนักเรียนได้เข้าฉากและเธอได้ถูกบางสิ่งบางอย่างครอบงำตัวเธอจนต้องเชิญมิโกะหญิงที่เดินทางมาด้วยจัดการขับไล่วิญญาณร้ายจนสำเร็จหลังจากวิญญาณนั้นออกจากร่างเธอบอกว่าสถานที่นี้มีดวงวิญญาณที่มีความอาฆาตแค้นอยู่มากและยากที่จะขจัดออกไปได้เพราะที่ตรงนี้คือสถานที่ของพวกเขา สาม เมืองนิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา นิวออร์ลีน เป็นเมืองท่าสำคัญของสหรัฐอเมริกา เป็นเมืองที่รู้จักในสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสอันโดดเด่น และยังขึ้นชื่อที่สุดในอเมริกาเรื่องผีดุ ชาวเมืองต่างเคยได้ยินเรื่องเล่าหรือได้เห็นสิ่งประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวในสารพัดรูปแบบทั้งเรื่องการตายของคนจำนวนมาก หลุมศพที่มีให้เห็นกลาดเกลื่อน ผีดูดเลือด ไปจนถึงลัทธิพ่อมดหมอผีวูดู นั่นเพราะเคยมีโรคระบาดร้ายแรง อหิวา และไข้เหลืองที่ฆ่าชีวิตชาวเมืองไปทีละหมื่น แต่ผีที่หลายคนรู้จักก็คือ มารี ลาโว ผู้นำลัทธิวูดูที่มีชื่อเสียงในปี หนึ่งพันแปดร้อย ที่ได้รับความศรัทธาอย่างแรงกล้าของที่นี่ กล่าวกันว่าเธอทราบความเคลื่อนไหวทั้งหมด และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองได้ง่ายๆ เธอทำให้ผู้คนในลัทธิหันมานับถือพระแม่มารี และยังนำพิธีปฏิบัติของชาวแคทอลิกเข้ามาใช้ในลัทธิวูดู ทุกวันนี้อิทธิพลของมารีและลูกสาวที่มีต่อเงามืดแห่งลัทธิวูดูในเมืองนิวออร์ลีนยังไม่จางหายไป ทั้งคู่ถูกฝังคู่กันในสุสานสองชั้นทำจากหินสีขาวที่แท่นฝังศพหมายเลขหนึ่งในสุสานเซนหลุย ส่วนสถานที่แห่งผีดุของที่นี่ก็คือบ้านหรูหราซึ่งเป็นสมบัติตกทอดของเดลฟีน ลอรี่ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เธอเป็นสาวอเมริกันชั้นสูง และน่าจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ว่ากันว่าเธอทรมาน ทำให้พิการและฆ่าทาสตายไปกว่า หนึ่งร้อยศพจนกระทั่งในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ได้เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้น เมื่อนักดับเพลิงเข้าไปก็พบทาสทั้งชายและหญิงถูกล่ามโซ่บ้าง ขังในกรงสุนัขบ้าง บางคนถูกทำให้เสียโฉม บางคนถูกตัดทั้งแขนและขา อีกจำนวนหนึ่งถูกเย็บปากติดกันเพื่อให้อดอาหารตายแต่เธอคนนี้กลับรอดพ้นจากความผิด เพราะเธอมีญาติเป็นผู้ว่าที่ร่ำรวย แต่ที่แน่ๆ คฤหาสน์ดังกล่าวได้มีสิ่งที่หลายคนพบเห็นในตัวบ้านเช่น วิญญาณหลอนพร้อมทั้งเสียงกรีดร้อง และเสียงหวดของแส้เป็นระยะระยะ สอง หอคอยแห่งลอนดอน ประเทศอังกฤษ เป็นพระราชวังหลวงและป้อมปราการ ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเทมของกรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษ เป็นพระราชวังที่เดิมสร้างโดยพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ผีดุที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก หอคอยเคยใช้เป็นป้อมที่ขังนักโทษที่มียศศักดิ์สูงและยังเป็นสถานที่สำหรับประหารชีวิตและทรมานนักโทษอีกด้วย วิญญาณที่เล่าขานกันว่ามาปรากฏให้เห็นบ่อยๆ ที่หอคอยแห่งลอนดอนคือ วิญญาณของพระนางแอน โบลิน มเหสีองค์ที่สองในพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ซึ่งถูกประหารชีวิตฐานนอกพระทัยพระเจ้าเฮนรี่ว่ากันว่าตอนประหารพระนางเพชฌฆาตยกพระเศียรขึ้นชู พระเนตรของพระนางยังคงลืมอยู่ และพระโอษฐ์ก็ขมุบขมิบ ผู้คนที่ไปดูการประหารเชื่อว่าพระนางทรงสาปแช่ง ทำให้บางครั้งหลายคนมักเห็นพระนางมาปรากฏกายให้เห็นแบบผีหัวขาด เคยมีทหารยามเห็นผู้หญิงสวมผ้าคลุมศีรษะเดินเล่นริมระเบียงที่ถูกปิดตาย แต่มีลักษณะหิ้วศีรษะไว้ในมือ ไม่ก็จะได้ยินเสียงลากโซ่ตรวนในห้องประหารแล้วกรีดร้องจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงมีเหตุการณ์แปลกๆให้เห็นทุกคืน หนึ่ง เชอร์โนบิล เมืองพริเพียต ประเทศยูเครน เป็นเมืองที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมช็อกโลกที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก นั่นคือการระเบิดของเชอร์โนบิล โรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หรือเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน จัดอันดับความรุนแรงไว้ที่ระดับ เจ็ด ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามมาตราระหว่างประเทศว่าด้วยเหตุการณ์ทางนิวเคลียร์ ปริมาณกัมมันตรังสีรุนแรงกว่าระเบิดปรมาณูที่ถล่มเกาะฮิโรชิมาในสงครามโลกครั้งที่สองถึง สี่ เท่า และต้องใช้เวลาถึง สองหมื่นสี่พัน ปี กว่าจะสามารถกลับมาอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัย ผลจากการระเบิดทำให้เกิดขี้เถ้าปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีพวยพุ่งขึ้นสู่บรรยากาศ ปกคลุมทางตะวันตกของสหภาพโซเวียต ยุโรปตะวันออก ยุโรปตะวันตก ยุโรปเหนือทางการยูเครน เบลารุส และรัสเซียทำให้มีเหยื่อทั้งสังเวยชีวิต ป่วยเป็นโรคมะเร็ง กลายพันธุ์ผ่าเหล่า หรือพิการไปเป็นจำนวนมาก ผลการจากระเบิดทำให้ต้องอพยพประชากรมากกว่า สามแสนสามหมื่นหกพัน คน ออกจากพื้นที่อย่างมีผู้เสียชีวิต สี่พัน คน ผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งจากการสัมผัสกัมมันตรังสีจนร่างกายผิดปกติไม่เหลือเขามนุษย์สูงถึง หกแสน คน ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เราได้รวบรวมมาให้ได้รับชมกัน หากถูกใจ อย่าลืมแชร์ และ Subscribe Channel ด้วย ขอให้หลับฝันดีเจอผีทุกคน